ครับวันนี้จะมาสอนวิธีการเพิ่มภาษาไทยใน Windows และการเปลี่ยนภาษาที่ตัวหนอนนะครับ เลือก Setting ครับ เลือก Time and Language ครับ เลือกเมนู Language ครับ กดปุ่ม Add a Language พิมพ์ไทยในช่อง Search ครับผม เลือกไทยครับ กดปุ่ม Next ครับ กด Install แล้วรอสักครู่นะครับเป็นอันเสร็จการติดตั้งภาษาไทยนะครับ ทีนี้จะไปเพิ่มปุ่มเปลี่ยนภาษาที่เป็นตัวหนอนนะครับ เลือก Spelling Typing and Keyboard Setting ครับผม เลือก Advanced Keyboard Setting ครับ เลือก Input Language Hotkeys เลือก Change Key Sequence เลือก Give Accent กดโอเค กด Apply กดโอเค เป็นอันเสร็จครับผม สามารถกดปุ่มตัวหนอนคีย์บอร์ดเพื่อเปลี่ยนภาษาได้เลยครับ ขอบคุณครับ